สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง nannicha Story นะคะ ในตอนสอนศิลป์ออนไลน์ by ครูแยมค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ มาพบกับทัศนศิลป์ทัศนศิลป์ทัศนศิลป์นะคะ ทัศนศิลป์มาจากคำว่าอะไรมาจากไหนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แตกแขนงออกไปเนี่ยมีหลากหลายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะก็กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูแยมก็จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกันในเรื่อง ทัศนศิลป์ค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับคำว่าทัศนะคะ ทัศนะนะคะ ทัศนา หรือว่าทัศนะนะคะ ซึ่ง4คำนี้นะคะ ก็คือมีความหมายเหมือนกันก็คือการเห็น รู้เห็น สิ่งที่เห็น การแสดงออกนะคะ ล้วนเป็นความหมายเดียวกันทั้งสิ้นเลยนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของคำว่าศิลป์หรือศิลปะนะคะ ซึ่งคำว่าศิลป์แล้วก็ศิลปะเนี่ยจะมีความหมายเหมือนกันเช่นกันนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อแสดงออกซึ่งอารมณ์ความรู้สึก ปัญญา ความคิดและก็ความงามค่ะทุกคน ต่อมานะคะ เราก็จะ ให้นักเรียนนะคะ มารู้จักกับคำว่าทัศน์ เมื่อบวกเข้ากันกับคำว่าศิลป์แล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นคำว่า ทัศน์ นั่นเองค่ะ ซึ่งทัศนศิลป์เนี่ยก็คือกระบวนการถ่ายทอดผลงานนะคะ ทางศิลปะ การทำงานศิลปะนะคะ อย่างมีจินตนาการนั่นเองค่ะ ก็คือมีความคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็ เป็นการสร้างสรรค์งานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ สวยงามค่ะ มีการปฏิบัติงานตามแผนนะคะ เพื่อพัฒนาตนเองที่ตนเองได้สร้างไว้นั่นเอง ต่อมานะคะครูแยมก็จะพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้ ในเรื่องของทัศนศิลป์ ซึ่งในสาขาของทัศนศิลป์เนี่ยก็จะแบ่งออกไปเป็นวิจิตรศิลป์ ทัศนศิลป์กับวิจิตรศิลป์เนี่ยจะคล้ายๆกัน แล้วก็จะมีแขนงแบ่งออกไปแยกออกไปอีกนะคะ นั่นก็คือมี ทัศนศิลป์หรือวิจิตรศิลป์เนี่ยก็จะมีในเรื่องของจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรมค่ะ ภาพพิมพ์ ภาพถ่ายนะคะ และสุดท้ายก็คือสื่อผสมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูแยมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้ในเรื่องของ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ทั้ง 6 หัวข้อนี้นะคะ โดยคร่าวๆนะคะ เราจะยังไม่เจาะลึกเท่าไหร่นะคะ แล้วเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของจิตรกรรมกันก่อนเลยค่ะ ในเรื่องของจิตรกรรมนะคะ นักเรียนก็จะสามารถเห็นได้นะคะ นั่นก็คือจิตรกรรมไทย จิตรกรรมสากลนะคะ ก็คือมีให้นักเรียนเห็นเยอะแยะมากมายนะคะ ในตัวอย่างของจิตรกรรมไทยก็จะเป็นในเรื่องของวัดวาอารามนะคะ ก็คือเป็น ผนังวัด ยกตัวอย่างเช่นผนังวัดนะคะ จิตรกรรมนะคะก็คือเป็นผลงานศิลปะนะคะ ที่แสดงออกด้วยการขีดนะคะ การเขียน การวาดภาพนะคะ และการระบายสีทำให้เกิดเป็นภาพนะคะ ซึ่งภาพจิตรกรรมเนี่ยจะเป็นภาพ2มิตินะคะทุกคน ซึ่งเป็นรูปแบบที่ไม่มีความลึก ไม่มีความหนา จะไม่เหมือนกับ งานประติมากรรมนะคะ ก็คือเราจะมองเห็นได้เพียงแค่ด้านเดียวนะคะ ด้านเดียวเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถเห็นความลึกความตื้นความหนาความบางได้นะคะ เหมือนกับประติมากรรม แต่เราสามารถเขียนเป็นภาพลวงตาให้เห็นถึงความลึกความนูนได้นะคะ ในเรื่องของความงามของจิตรกรรม ก็จะเกิดจากการใช้สี การใช้เส้นต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะครูแยมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับคำว่าประติมากรรมค่ะทุกคน ประติมากรรมเนี่ย ทุกคนก็จะคุ้นเคยกันนะคะ ก็คือเรียนมากันตั้งแต่ชั้นเล็กๆแล้วแหละ ตั้งแต่เรียนปั้นดินน้ำมันนะคะ ปั้นแป้งโดนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประติมากรรมเนี่ย ก็คือเป็นผลงานศิลปะนะคะ ที่เราสร้างสรรค์หรือแสดงออกเป็นรูปทรงของ3มิติค่ะทุกคน และก็แบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือนูนต่ำ นูนสูงค่ะ และลอยตัวนั่นเองค่ะทุกคน นูนต่ำนะคะ ก็จะเป็นภาพเหมือนกับภาพเหรียญบาท เหรียญ5 เหรียญ10นะคะ ก็คือสามารถเห็น ได้เพียงแค่ด้านเดียว ส่วนนูนสูงนะคะ ก็คือ มันจะสูงออกมานิดนึง แต่ว่าฐานจะต้องติดพื้นนะคะ อันนั้นก็คือนูนสูง ส่วนลอยตัวเนี่ยก็คือจะยืนเห็นมาเลย สมมุติว่าตอนนี้เป็นฐานใช่ไหมคะ อันนี้คือ ลอยตัวละ เพราะว่าฐานติดพื้นอย่างเดียว แต่นอกนั้นคุณสามารถเห็นได้รอบด้านเลยนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนก็จะเป็นในเรื่องของภาพพิมพ์นะคะ ภาพพิมพ์นะคะในที่นี้นะคะ ก็จะมาเรียนรู้ภาพพิมพ์คร่าวๆกันนะคะ อันนี้นักเรียนก็เคยพิมพ์มาบ้างแล้วนะคะ ภาพพิมพ์ลายนิ้วมือเอ่ยนะคะ ภาพพิมพ์ก้านกล้วยนะคะ ภาพพิมพ์ดอกไม้ดอกหญ้านะคะ ในเรื่องของภาพพิมพ์นะคะ นักเรียนก็จะ มันจะหมายถึงร่องรอยนะคะ นักเรียนที่ทำให้เกิดขึ้นโดยมีวิธีการพิมพ์นะคะ หรือการประทับรอยนะคะ ให้เกิดเป็นเส้นนะคะ รูปคนสัตว์และก็สิ่งลักษณะต่างๆนะคะ ที่เราทำบนวัตถุใดวัตถุหนึ่งนะคะ แล้วจึงไปกดประทับ ตาลงบนวัตถุใดวัตถุหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เป็นวัตถุรองรับนั่นเองค่ะ ส่วนประเภทของภาพพิมพ์นะคะ ก็จะแบ่งออกได้เป็นภาพพิมพ์ผิวนูนนะคะ ภาพพิมพ์ผิวราบ ภาพพิมพ์ร่องลึก และภาพพิมพ์ตะแกรงไหมค่ะ ภาพพิมพ์ผิวนูนเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ทั่วไปนะคะ ส่วนมากเขาก็จะแกะ แล้วก็ให้เป็นภาพพิมพ์ผิวนูนก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น ตาปั๊มครูแยมค่ะทุกคน ตาปั๊มนี้นะคะ ก็เป็นภาพพิมพ์ผิวนูนนะคะ เพราะว่าปั๊มเข้าไป จะเป็นรอยตรงนูนนะคะ ภาพพิมพ์ผิวราบเนี่ย เราจะใช้ในเรื่องของ เหมือนกับภาพพิมพ์สีน้ำนะคะ ก็คือ ทาไปเป็นผิวราบผิวเดียวนะคะ ภาพพิมพ์ร่องลึกคือการแกะสลัก ไม้ลงไปนะคะ เป็นเหมือนการแกะสลักไม้เป็นร่องลงไปเพื่อที่จะให้ภาพเนี่ย ร่องลงไปก็จะเป็นสีที่อ่อนใช่ไหมคะ หรือว่าไม่มีสีเลย แต่ว่าภาพที่ไม่ได้แกะ ก็จะกลายเป็นสีนั่นเองค่ะ ส่วนภาพพิมพ์ตะแกรงไหมเนี่ย เหมือนกับเสื้อเวลาเราที่เราสกรีนเสื้อนะคะ ทุกคน อันนั้นเขาใช้ภาพพิมพ์ตะแกรงไหมนะคะ ต่อมา ครูแยมจะพาทุกคนมารู้จักกับเรื่องของสื่อผสมค่ะทุกคน สื่อผสมในที่นี้เนี่ย นักเรียน ต้องเคยเห็นกันมาไม่มากก็น้อย เพราะว่ามันจะอยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานอาชีพนะคะ ที่เรานำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะมา ของสื่อผสมนะคะ ศิลปะสื่อผสมของเราเนี่ยก็คือเป็นผลงานศิลปะที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยใช้เทคนิค และวิธีการนะคะ ต่างๆทางศิลปะนะคะ ที่มีความหลากหลายกันเนี่ย มาผสมผสานกันทำให้เกิดเป็นผลงานเพียงแค่ชิ้นเดียว ที่แสดงออกถึงทั้งอารมณ์นะคะของผู้ที่สร้างนั่นเอง สร้างสรรค์เป็นอารมณ์สีสันที่สดใส เป็นอารมณ์ที่มืดมัว หรืออาจจะเป็นอารมณ์เศร้าก็ได้นะคะ ส่วนวัสดุนะคะที่ นำมาทำเป็นงานสื่อผสมนะคะ ก็จะมีออกเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือวัสดุธรรมชาตินะคะ แล้วก็วัสดุสังเคราะห์ค่ะทุกคน วัสดุธรรมชาตินะคะ ก็อย่างเช่น วัสดุที่มาจากพืชนะคะ สัตว์ และก็แร่ต่างๆนะคะ ส่วนวัสดุสังเคราะห์เนี่ยก็จะมาจากกระดาษนะคะ โลหะหรือแม้กระทั่งลูกปัดเล็กๆนะคะ ที่นักเรียนทำนั่นเองค่ะ ครูแยมจะพาทุกคนมารู้จักกับคำว่าสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมนะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ย ต้องรู้แล้วแหละว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมันคืออะไร เพราะมันมีอยู่รอบตัวเราหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน ตึกราบ้านช่องนะคะ วัดวาอารามต่างๆนะคะ นั่นคือสถาปัตยกรรมหมดนะคะ สถาปัตยกรรมไทย สถาปัตยกรรมสากล เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีนะคะ สถาปัตยกรรมนะคะ ก็คือเป็นผลงานศิลปะเนี่ยที่ก่อสร้างขึ้น โดยที่เราจะ วางแผนไว้แล้ว เพื่อที่จะเป็นการประดับตกแต่งอาคาร หรือแม้กระทั่งว่าเราวางแผนเพื่อที่จะเข้าอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่ง งานสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นงานศิลปะที่เราต้องอาศัยคนจำนวนมากนะคะ ไม่ใช่ว่าเพียงคนเดียวเราจะสามารถทำขึ้นมาได้นะคะ ในเรื่องของสถาปัตยกรรมนะคะ ทุกคน แล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบนะคะ ก็คือในการจัดสรรบริเวณพื้นที่ว่างนะคะ ให้สัมพันธ์กับส่วนต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกนะคะ แล้วก็การจัดรูปทรงนะคะ ทางสถาปัตยกรรมนะคะ ให้เหมาะสมกับการใช้สอยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสถาปัตยกรรมเนี่ย ก็แบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะคะ ทุกคน นั่นก็คือ ชนิดที่สร้างขึ้นเองโดยมนุษย์นะคะ สามารถเข้าไปอยู่อาศัยหรือประกอบกิจกรรมต่างๆได้นะคะ เช่นอาคารบ้านเรือนที่เราอยู่กันนั่นแหละค่ะ โบสถ์วิหารนะคะ ศาลาเป็นต้นนะคะ ทุกคน วัดวาอารามนะคะ ต่อมานะคะ ชนิดที่2เนี่ยก็คือเป็นชนิดที่สร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยนะคะ อย่างอื่นนะคะ เช่น อนุสาวรีย์นะคะ เจดีย์นะคะ หรือสะพานค่ะ อนุสาวรีย์นะคะ เจดีย์หรือว่าสะพานนั่นเอง ต่อมานะคะ เรื่องสุดท้ายที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของภาพถ่ายค่ะทุกคน อันนี้เชื่อได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักภาพถ่ายแน่นอน ไหนใครไม่รู้จักภาพถ่ายบ้างคะ มีไหมเอ่ย ไม่มีอย่างแน่นอนค่ะ ภาพถ่ายนะคะ เป็นภาพที่ทุกคนเนี่ยสามารถถ่ายได้นะคะ ตอนนี้ทุกคนมีมือถือค่ะ ทุกคนสามารถหยิบออกมานะคะถ่ายรูปไปได้เลยนะคะ ในเรื่องของภาพถ่ายนะคะ ทุกคน ก็จะแบ่งออกเป็นภาพถ่าย ซึ่งมาจากกรรมวิธีการถ่ายภาพนะคะ การใช้กล้องนะคะ สำหรับวัตถุที่ไวแสงนะคะสำหรับบันทึกภาพนั่นเอง แล้วก็จะมีกระบวนการที่เรานำภาพเนี่ยออกมาจากการพิมพ์ภาพออกมาได้นะคะ ส่วนภาพถ่ายเนี่ยครูแยมก็จะแบ่งออกเป็นภาพถ่ายที่มาจากประสบการณ์ ภาพถ่ายที่เป็นในเรื่องของความทรงจำนะคะ ภาพถ่ายที่เป็นในเรื่องของความประทับใจนะคะ ความสวยงามนะคะ ในเรื่องของภาพถ่ายพรีเวดดิ้งเนาะ ภาพถ่ายแต่งงานนะคะ ภาพถ่ายในเรื่องของ ฉันไปที่ไหนมาบ้างนะคะ วันนี้ไปตรงนี้มาตรงนี้มาเพื่อที่ว่าเราจะได้กลับมาดู ระลึกความหลังของเรานั่นเองนะคะทุกคน ภาพถ่ายเก็บภาพเก็บบรรยากาศความสวยงามนะ ค่ะแล้วก็ ในเรื่องนี้นะคะเราก็จะไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของทัศนศิลป์นะคะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะก็เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขออนุญาตนะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ปึ๊บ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  อย่าลืมนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะในสอนศิลป์ออนไลน์นะคะ by ครูแยมนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ